เฮ้อไม่รู้สิ มือดูแปลกๆนะ
เออ ว้าวสวยมากเลย
จริงเหรอ คิดงั้นจริงเหรอ
เออ ไม่แน่ใจแฮะ
เยี่ยมเจ๋งเลย
เยี่ยมเจ๋งเลย
เฮ้
เออ
เฮ้
เออเอาอีกเอา ฮะเออ
ฮะ
โอ้
เออ
ความผิดคุณนั่นแหละเอ้ย
ไม่มันเป็นอุบัติเหตุ
ผมไม่สน
โห
โอ้
เออ นี่มันรับไม่ได้
เออโอ้ยอ๋อโอ้ย
มาลองนี้กัน
เออได้สิ
เฮ้
ผมพร้อมแล้ว
เยี่ยม ฉันด้วย
โอ้ลิซ่าเซอร์ไพรส์
ว้าว
โอ้เออลิซ่าอะไรเนี่ย
ช่างเถอะ
ก็ได้เราจะลองกันอีกรอบหนึ่งนะเซอร์ไพรส์ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เออฮะเอาไม่มีแล้วเหรอ ลิซ่า
เออ อร่อยจังเลย
เฮ้ยพอที
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจดจ่อกับมันให้มากๆ เย้ใกล้ถึงแล้ว ฮะโอ้
คุณทำทุกอย่างพังอ่ะ
ฉันทำทีแล้วนะ
อ๋องั้นเหรอ
ฉันละเกลียดคู่นี้จริงๆ
โอ้ย อ๋อ อ๋ออ๋อเจอคนแล้วนี่รัก
แจ๋วเลย
ลุยเลย
1
หนึ่งสองสาม
2 3
โอ้ยโอ้ย
เออ เรียบร้อย
ความผิดคุณน่ะ
ไม่ใช่
เฮิม
เออ เออเออหนังสีที่รัก
เฮิมจะกินแล้วนะ
เออเอออุ้ยเออ
แล้ว
เออเดี๋ยวซ่อมให้เออเยี่ยม <laughs> เออ เออบาจริงอันไหนเนี่ย เออโอเค เอองำงำงำ
สกปรก
งำงำ
ใช้อันนี้
เออ
พอกันที
เออเออ ฮะ
ฮะ
เออที่รักอย่าจากผมไป
เฮิบเฮิบ
โอ้โอเออ
โอ้โอ เออ
ฮะ ฮะ งำงำงำอ่า
มาฮ่า
เฮ้ย เออไงเย้
จ้าจ้าจ้า
เจ้
จ้าจ้าจ้า
เย้
เอาล่ะต้องรีบหน่อยแล้ว
และ เรียบร้อย เยี่ยมเลย ทีนี้ดูซิว่าต้องทำยังไงบ้าง วาดเป็นเส้นตรง ฮะ ต่อไปก็เม้มปากไปมา อ๋อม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  ว้าว ฉันดูเป็นไงบ้าง ด้านไหนมาดูตู้เสื้อผ้ากันบ้าง ไหนดูซิโอ้ ฉันเลือกอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยละกัน ไปเลย ฮะ ฮ่า ฮึบ แล้วก็อีกครั้ง กดติดตาม ฉันจะต้องรีบทำวิดีโอแล้ว และ เยี่ยมเลย ใครวิ่งเก่งที่สุดกัน ฉันนี่ก็เจ๋งไม่เบาแฮะ ต่อไปก็คิวรองเท้าบูท เร็วเข้าเอ้ย ต้องดึงขึ้นอีกนิดโอ้ ต่อไปก็อีกข้าง และไปได้ เอาละเรียบร้อยเฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปก็คู่นี้ ไซส์ฉันพอดีเลย ต่อไปตาแกแล้ว เข้าไปเลย เอ้ย yes ไม่เหลวเลย ต่อไปก็ข้างนี้ ดูตลกดีแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นเจ้าแม่แฟชั่นแล้วอุ๊ ฮ่าฮ่า ดูซิว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ร็อก พัง โอ้เจ้าหมีน้อยของฉัน ว่าไงล่ะเจ้าหนู เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมตั้งนานแล้ว
งั้นไปกันเลย
ทำท่าคลื่นกัน
จัดไปโอ้ ฮับฮับ
โอ้ <laughs> ฉันถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่า
เราทำได้
นี่ <laughs>
แตะมือ อาฮะ
เต้นแบบฉันสิ
ไม่
หากคุณอยากมีริมฝีปากที่อวบอิ่มทำแบบนี้สิคะ
น่าเบื่อจัง
แกล้งแฟนของคุณกัน <laughs> เฮิบ เอ้าเขามาแล้ว เกิดอะไรขึ้น <laughs> อา <laughs> กดไลค์ด้วย
จริง
เฮ้ยขอจุ๊บหน่อย
ว้าฮ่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 า
ไหนดูซิว่าเรามีอะไรบ้าง
โอ้โห
<laughs>
อู้อู้
<laughs> ดูเหมือนคุณจะชอบที่ฉันแกล้งนะ
โอ้
<laughs> กดไลค์ด้วย
ไหนดูสิ มันใหญ่เกินไป ฮะเอ๊ะ <laughs> เอาล่ะนี่น่าจะได้ผลนะ <laughs> ไว้ตรงนี้ <laughs> และนี่ด้วย เรียบร้อย ฮะ เอ๊ะ
มันอยู่ไหนกันนะเฮ้ย
ที่รัก
เออ
ฮะ นี่ไงฉันต้องการมัน
โอ้ เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้วและ บิงโก้โอ้ยโอ้โอ้ย โอ้ย
เกือบเสร็จแล้ว ฮะเอ้าฝุ่นเยอะเชียว ฮ่า ฮะเออ Happy selfie ฮ่า
เออเออเออโอ้ย
โอ้ดอกไม้ที่น่ารักของฉัน
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะอย่าแตะต้องพวกมันนะ
เออจริงดิ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง <laughs> นี่น่าจะใช้ได้นะ
ฮะ
ฮะ
ไม่นะ คุณใส่สารเคมีลงไปแล้วเหรอ
เออ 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 โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้
โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ว้าว ฮ่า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  นี่คือเซอร์ไพรส์สำหรับคุณที่รัก อุ๊ย
เอ้ยเอ้ย โอ้อะไรเนี่ย เออโอ้ของฉันนี่นะ เอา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  เธอไม่อยู่นี่ อืม อืม อ่าฮะ เยี่ยม <laughs> เธอทำความสะอาดหน้าต่างนี้ไม่ได้แน่ เยี่ยม <laughs> โอ้
อ่าฮะ โอ้ แกล้งกันอีกแล้วนะพี่โรโอเคฉันจะทำความสะอาดมัน นี่น่าจะใช้ได้
ดูสิ
กดไลค์และติดตามด้วยนะ
โอ้ย
ได้เวลาสนุกแล้วพวกเรา
ไงคะ
พวกเรามาขึ้นเครื่องครับ
เครื่องออกไปแล้วนะคะ
อะไรนะ ชโยอาทิตย์นี้เป็นของพวกเราแล้ว อ๋อน่ารักจริงๆ ไม่เป็นไรวันหยุดของฉันยังไงก็ต้องสนุกอยู่แล้ว
ฝุ่นเยอะจริงๆเลย ที่รักของฉันอะ โทรมาพอดี
สวัสดีที่รัก
ไงคะที่รักผิวคุณดูเป็นสีแทนมากเลย
ดูน้ำส้มพวกนี้สิ ขอบใจนะเพื่อน
หวังว่าคราวหน้าจะได้ไปด้วยกันนะนั่นเสียงโลมาหรอ
ใช่แล้วจ้าที่รักมีโลมาเพียบเลย
มีเมลส่งมาหรอ อ่ะ โอ้สุดหล่อของฉันไหนดูซิ
ฉันคือผู้พิชิตเกลียวคลื่นตัวจริง
โอ้ใช่เลย
ในที่สุดเราก็ได้มาที่ร้านอาหารโปรดฉันแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ ฉันขอให้คุณแต่งตัวดีๆสถานที่นี้ค่อนข้างหรูนะ ไม่เป็นไรฉันแก้ไขได้ อ่ะ ฉันจะถูมันตรงนี้นิดหน่อยและถูตรงนี้ พวกเขามาแล้ว
ไง
ฮัลโหล
สวัสดีตอนเย็นคุณดูดีนะวันนี้ ไปเลยคนดี
ขอบคุณมากคุณควรเรียนรู้จากเขานะ
ไม่เอานะ เฮ้ย
โอ้ยเท้าฉัน
เป็นสถานที่ที่สวยจริงๆ
ว้าวเป็นเค้กที่ดูดีจังเลย นั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเป็นสุภาพบุรุษจัง คุณช่างมหัศจรรย์ เลื่อนเก้าอี้ให้ฉันบ้างทำตัวเป็นสุภาพบุรุษหน่อย
ฮะ ใครโทรมาน่ะ
คุณทำอะไรน่ะ
เออ
ฉันล้มเลย
เออ เออ เออเออ
น่าอึดอัดจริงๆ
ขอโทษผมไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะ เออ
ขอบคุณ มาดื่มกันดีกว่า ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
ฮะ
เอ้ยอร่อยจัง
โอ้
งบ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 
พระเจ้าช่วย
งบเนี่ยเออ เออ โอ้ใช่เกลือกับพริกไทย เออต้องใส่แค่นิดเดียวพอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
งำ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 
ค่ะ
มารยาทไม่ได้เรื่องเลย
งบงบงบมีบางอย่างติดฟันผมไหม เออเออ อุ๊ปส์เออ
โอ้ เฮ้ย
โอ้ไม่นะ ฉันรับไม่ได้
ไม่สุภาพเอาซะเลย
อย่ากังวลให้มากเลย
เออ
ไปที่ห้องน้ำกันดีไหม
เออ
โอเค
จ๊ะ
โอ้
เออบอสโทรมา ขอโทษนะครับผมต้องรับโทรศัพท์ขอเวลาแป๊บนึงนะเออ
เนื่องจากทุกคนไปแล้ว พนักงาน เอาเค้กนี่มาให้หน่อยครับ
สักครู่นะครับ
ขอบคุณ ดีแล้วที่เขาไป เฮ้ยเขาทำให้ฉันแทบประสาทกินนะ เค้กวูเร่มันช่างดีจริงๆเลย จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้แหละ <laughs>
แน่นอนครับบอสผมจะทำทุกอย่างเลยสวัสดีครับ
เห็นไหม ฉันปรับเปลี่ยนการแต่งหน้าแล้วมันก็ดูดีขึ้น
ฮ่า เกิดอะไรขึ้น
ที่รัก
หมอเป็นเค้กที่อร่อยจัง อิ่มแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับคุณน่ะ ทำไมถึงไม่มีมารยาทเลย
ที่รักคุณอยู่นี่แล้วนี่นะเค้กนี่อร่อยมากเลยนะลองดูสิ <laughs> โอ้ย อุ๊ปส์
เอออย่ากังวลเลยนะครับ
อย่ากังวลไปเลย โอ้โรแมนติกจัง
อืมอืม อืม
ไม่โรแมนติกซะเลย
งบ
นี่ก็ใกล้เคียงกับปารีสมากที่สุดเท่าที่ฉันจะได้แล้วละมั้ง ฮะเขาให้รุ่นใหม่ล่าสุดกับเธอเลยนี่นา
ฮะ
เออ
ดูสิว่าผมเจออะไร น่าอร่อยจัง
พีโร่ มันเสียแล้วนะ
เออตามนั้นแหละนะ
อืม
ยำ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 งบงบ อิ อีตุ๊บ เออว่ามันเสียจริงๆด้วยแหละ เออลิซ่า ลิซ่าอาหารเช้าไปหมดแล้ว
ดูนี่สิพวกเขารักกันมากเลย ฮะ
อืม ใช่ไปร้านอาหารก็ไม่เลวนี่นะ เราไปกันไหม
จริงเหรอ เย้เย้
โอ้
ฉันรอวันนี้มาตั้งนานแล้วแต่แง่ล่ะพีโร่มาสาย
ลิซ่า ผมมาแล้ว
ในที่สุด อ๋อ ไม่เห็นหรือไงว่ามีคนยืนอยู่ตรงนี้น่ะ
ลิซ่ารอผมด้วย ผมว่าเราควรออกเดทกันให้มากกว่านี้นะเนี่ย
ถ้าได้ก็ดีเลย
นี่สำหรับคุณ
ขอบคุณนะที่รัก
คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเลือกที่นี่น่ะ ฮะ
วันนี้จะเป็นวันที่โรแมนติกมากๆเลยล่ะ
คุณจะสั่งอะไรดีครับ
เอาชุดอาหารที่โรแมนติกที่สุดมาให้เรากันแล้วกัน
ได้ครับ
แต่นี่ยังไม่หมดนะ
เฮ้อสวยงามจริงๆ
เอ้ย
โอ้
เออฮะ
แล้วเขาให้อะไรเธอในวันครบรอบล่ะ
<laughs> ก็แหวนเพชรนะสิ
ฮะนี่เหรอ
ฮะ มันทำไมหรอ
ใส่นี่ไว้
โอเค ว้าว
นี่แหละถึงจะเรียกว่าแหวนเพชรน่ะ
ขอป๊อปคอร์นรสชีสที่หนึ่งค่ะ
ได้สิเริ่มได้ดีเลยนี่ครับ
ขอบใจ
ฉันทนไม่ไหวแล้วเราต้องไปแล้ว
ฮะ
เออไม่ ไม่ช่วยด้วยไม่ ไอ้โอ้ยโอ้
ฮะ
ฮะ เอ่อ
เอ้ยหนังจะเริ่มแล้วนะเนี่ยเอ้ย เออ เออ ผมคือว่ารออยู่นะ
เอากระดาษให้ฉันหน่อย
เออ ผมจะไปแล้วนะ โอ้ยเออ เออเออ เออ
โอ้ไม่นะแต่ทำไมล่ะ
ฮะ โธ่ไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้เร็วสิคุณก็ต้องกอดฉันด้วย
เฮ้ย ไม่มีทางผมไม่กอดหรอก
คนนี้ดีที่สุดเลยพี่โร